แข้งไทย U ยี่สิบสาม พร้อมล่าชัยบนเวทีฟีฟ่า เดย์หรือเปล่า การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ช่วงฟีฟ่า เดย์กำลังจะมาถึง ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม จะเปิดบ้านต้อนรับทีมชาติอินเดีย U ยี่สิบสาม บนเวทีธรรมศาสตร์ สเตเดียมการแข่งขันนี้จะถูกถ่ายทอดสดผ่าน YouTube BG Sports และแอปพลิเคชัน Truevision NOW ซึ่งจะเป็นการทดสอบความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่แท้จริงแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาดไป การวิเคราะห์ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเช่นทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม มีผลงานที่สม่ำเสมอทั้งการเสมอกับจีน ศูนย์ถึงศูนย์ ในนัดกระชับมิตร และการชนะมาเลเซีย สองถึงหนึ่ง ในเอเชียนคัพในขณะที่ทีมชาติอินเดีย U ยี่สิบสาม มีผลงานที่ผันผวนทั้งการเสมอกับอินโดนีเซีย หนึ่งถึงหนึ่ง และการแพ้อินโดนีเซีย หนึ่งถึงสอง ในนัดกระชับมิตรแต่คุณคิดว่าไทยจะชนะได้ง่ายหรือไม่ อาจจะไม่ใช่เสมอไป อินเดีย U ยี่สิบสาม มีพลังเกมบุกที่น่ากลัวแม้ว่าผลงานนอกบ้านจะไม่สม่ำเสมอแต่พวกเขาก็สามารถทำประตูได้อย่างง่ายดายหากไทยไม่สามารถคุมจังหวะกลางสนามได้ผลการแข่งขัน อาจจะเปลี่ยนไปในทันทีการติดตามการแข่งขันนี้จะช่วยให้คุก นะเข้าใจถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสองทีมมากขึ้น นอกจากนี้ย้อนกลับไปดูประวัติการพบกันของทั้งสองทีมในอดีต ก็จะพบว่าผลการแข่งขันมักจะอยู่ในระดับที่ตึงเครียด ทั้งการชนะและแพ้ของทั้งสองทีมเกิดขึ้นอย่างสลับซับซ้อน ซึ่งทำให้การคาดการณ์ผลการแข่งขันนี้ยิ่งเป็นเรื่องยากขึ้น ดังนั้นคุณคิดว่าใครจะชนะในการแข่งขันนี้ ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม หรือทีมชาติอินเดีย U ยี่สิบสาม ขอให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย